สวัสดีครับ ผมเอิร์ธสดชื่นนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพระบาดที่ TikTok ครับ โดยการปลอมช่องเอิร์ธสดชื่นครับ เอิร์ธสดชื่นมีช่อง TikTok นะครับ ช่องจริงมีผู้ติดตามตอนนี้นะครับ 3 ล้านคนนะครับ ช่องอื่นปลอมทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณเห็น TikTok นะครับ มีการมีวิดีโอของเอิร์ธสดชื่น แล้วมีเขียนว่าให้แอดไลน์หรือว่าทักไปส่งข้อความนั้นคือปลอมทั้งหมดนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพนะครับ เขาจะหลอกเอาเงินคุณนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อนะครับ มิจฉาชีพมาตอนนี้ระบาดจริง ๆ ครับ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความนะครับ ที่ผมเคยเขียนแจ้งเตือนไว้เสมอในทุกๆ คลิปนะครับ แจ้งเตือนทุกคนนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพนะครับ อย่าหลงเชื่อโอนเงินให้ใคร เอิร์ธสดชื่นไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยเปิดรับบริจาคใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ มีเพจ Facebook นะครับ เพจเดียวชื่อว่า Tagple ครับ มีผู้ติดตามตอนนี้ 8.8 ล้านคนครับ TikTok มีช่องตอนนี้ที่เป็นช่องจริงช่องเดียวชื่อว่าเอิร์ธสดชื่น Tagple มีผู้ติดตาม 3 ล้านคนครับช่อง YouTube มีผู้ติดตาม 1.5 ล้านคนนะครับ สังเกตที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับที่ Facebook และ YouTube ครับ ส่วนที่ TikTok ตอนนี้มีช่องปลอมเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นถ้าไม่มีผู้ติดตามถึง 3 ล้านคนนั่นคือช่องปลอมนะครับ เอิร์ธสดชื่นไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการแอดเพื่อนใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการให้แอดไลน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการส่งข้อความหาใครใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการเขียนไปในคลิปว่าเป็นเครื่องหมายว่าแอดไลน์อะไรต่างๆ ไม่มีทั้งสิ้นครับ ไม่มีการทักไปแจกรางวัลใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการส่ง SMS ให้ไปรับรางวัลใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการชักเชิญให้ร่วมบุญใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการออกไปตั้งบูธรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการขายกล่องสุ่มใด ๆ ทั้งสิ้น หากเจอคือมิจฉาชีพครับ แล้วก็ถ้าเจอคนใช้รูปหน้าเอิร์ธสดชื่นนะครับ ไปแอดเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือปลอมทั้งหมดนะครับ TikTok นะครับ ตอนนี้เขาจะเอาคลิปของเอิร์ธสดชื่นเนี่ยดูดไป ไปเขียนให้แอดไลน์ต่างๆ นั่นคือปลอม นั่นคือมิจฉาชีพที่จะหลอกลวงคุณนะครับ ไม่ต้องดูไม่ต้องสน ไม่ต้องไปคลิกลิงก์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้คือเตือนภัยนะครับ มิจฉาชีพระบาดอยากให้ทุกคนได้ระมัดระวังนะครับ ใครมาชักชวนให้โอนเงินนั่นนะคุณสงสัยเลยว่าคือมิจฉาชีพ อย่าโอนเงินให้ใครครับ ใครมาชักชวนให้แอดไลน์นั่นเขาพยายามจะแฮ็กข้อมูลจากคุณนะครับเขาอาจจะส่งลิงก์ต่างๆ พยายามแฮ็กข้อมูลของคุณนะครับ หรือว่าเขาพยายามจะชักชวนคุณเล่นการพนัน เพราะฉะนั้นนั่นคือมิจฉาชีพ ระวังกันด้วยนะครับ เอิร์ธสดชื่นออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ฝากเตือนทุกๆ คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ